สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Trader Pro นะครับ วันนี้นี่ผมจะมาสอนวิธีการบริหารเงินพอร์ตให้ดีให้เราไม่ขาดทุน แล้วก็ให้ไม่พอร์ตแตกนะครับผม อย่างแรกนะครับ เราต้องมีเงินทุนก่อน อย่างเช่น ถ้าเรามีเงิน หนึ่งพัน บาท เราควรเทรดไม้ละ ห้าสิบ บาท ก็เท่ากับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะครับผม จากนั้น เราควรเทรด ห้า ไม้ต่อวัน ต่อไปถ้าเราแพ้ สองไม้ติด เราควรหยุดทันทีครับ หรือชนะ สองไม้ เราควรหยุดทันที เทคนิคนี้ก็คือเป็นเทคนิคเบสิก แต่ว่าสามารถบริหารเงินในพอร์ตของคุณได้อย่างมั่นคงนะครับผม เช่นถ้าเราแพ้หนึ่งไม้ชนะหนึ่งไม้ แพ้หนึ่งไม้ แล้วก็ชนะชนะ ให้เราหยุดทันทีเลยครับ ก็คือถือว่าเราจบในการเทรดของวันนั้น ก็คือเช่นเราแพ้ชนะ แพ้ชนะ ชนะ เราหยุดเทรดทันทีนะครับผม เพราะว่าถือว่าเราชนะสองไม้ติดแล้ว เราก็ควรหยุดเทรดทันที แต่ว่าถ้าในห้าไม้เราแพ้ชนะ แพ้ชนะ แพ้ เราควรหยุดทันทีครับ เพราะ เพราะว่าถือว่าเป้าหมายเราก็คือเทรดวันละห้าไม้ติด เราก็ควรหยุดทันทีนะครับผม ก็ถือว่าวันนั้นก็เป็นวันขาดทุนเราไป เราค่อยมาเอาต่อใหม่พรุ่งนี้ โอเคนะครับผม ใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ได้นะครับ ขอบคุณครับ